สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหลวงวุฒิ สตอรี่ครับผม วันนี้มาผสมดินครับ ผสมดินปลูกลูกเขือ ปลูกดีปลีครับ เมื่อวานก็ ทางเกษตรก็ให้พันธุ์ลูกเขือกับดีปลีมาครับ นี่ครับ ลูกเขือกับดีปลีครับผม ทางเกษตรก็ให้มาเมื่อวานนะครับ มาให้ ปลูก ทำพันธุ์นะครับ วันนี้ก็ได้เตรียมดินครับผม เตรียมดิน เตรียมเลยนะครับ ก็ปลูกในกระถางครับผม ผสมดิน มีดินหมักครับ ดินหมัก ผสมกับใบก้ามปูครับผม ก็เอามาใส่กระถางนะครับ ปลูกในกระถางเลยครับ ครับ ก็แบบนี้ครับ ปลูกไว้ในกระถางแบบนี้เลยครับผม วันนี้ก็ มาเอาดินใส่กระถางก่อนครับ กระถางนี้ก็ 8 นิ้วครับผม 8 นิ้ว ไอ้ใหญ่กว่านี้ก็ดีนะครับ แต่นี่ยังกระถาง 8 นิ้วครับ เอาดินใส่กระถางเลยครับผม ใช้มือครับ ไม่ต้องกลัวดำ ใส่ลงไปเลยให้เต็ม ลงไปในแบบนี้ ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ใส่ลงไปเลย หาขี้วัวไม่ทันครับ ก็เลยเอาดินกับใบก้ามปูลงมาก่อน ใส่เต็มเลย ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เมื่อวานก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ได้หลายกระถางครับ สี่ห้ากระถางเลยครับ ก็เลยดินไม่พอ ก็วันนี้ก็ซื้อเพิ่มสักถุงก่อนครับ ก็มาเตรียมดินไว้ก่อนนะครับ เตรียมดิน เตรียมเลยใส่กระถางให้พร้อม แล้วก็ปลูกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า วิธีปลูกนะครับ ค่อยมาทำคลิปอีกทีนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ